ค่ะ กิจกรรมต่อไปตามครูตุ้มมานะคะ เดี๋ยวครูตุ้มจะมาชวนเด็กๆนับเลขกันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะครูตุ้มก็ชวนเด็กๆนับเลขทุกวันเพื่อที่จะให้เด็กๆได้จำนะคะ มาพร้อมๆกันเลยค่ะ เตรียมมือไว้ค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ อีกรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ตามด้วย one two three four five six seven eight nine 10. Again, please. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. เด็กๆลองฝึกนะคะ ฝึกท่องฝึกนับ จะได้จำได้ นับเรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไป อะไรนะคะ ภาษาอังกฤษโฟนิกค่ะ ตัวอะไรคะ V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  violin V violin V violin V อะไรคะ ตัวนี้อะไรนะคะ Van V van V van รถตู้นั่นเอง V violin V violin V van van โอเคนะคะ เด็กๆฝึกนะคะ ไม่ยากเลย V V V van V violin โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ